الحمد لله القوي المتين الحق المبين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الوعد الصادق الوعد الأمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกท่านรอดพ้นจากทุกๆปัญหาและยังเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกท่านได้รับกับความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับ มีโรคร้าย ซึ่งเป็นโรคร้ายที่อันตราย และเป็นมุซีบะห์อันใหญ่หลวงซึ่งผู้ใดก็ตามที่เขาได้รับกับบททดสอบนี้นั้นคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีแต่สิ่งที่เลวร้ายและมีแต่สิ่งที่น่ารังเกียจท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนั่นก็คือสิ่งมึนเมาและสิ่งเสพติดต่างๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ามาอัสกะรกะซีรุฮูฟะกอลีลุฮูฮารอมท่านรอซูลบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่กินเข้าไปแล้วที่ดมเข้าไปแล้วที่ดื่มเข้าไปแล้วกินในจำนวนมากแล้วมันทำให้เมา กินในจำนวนมากและมันทำให้เกิดอาการมึนเมาดังนั้นการจะกินการจะดื่มหรือจะดมในปริมาณที่น้อยนั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตือนคนที่มีอีหม่านอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตือนบ่าวของพระองค์ให้ออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นซึ่งมันเป็นบาปที่เลวร้ายเป็นบาปที่ใหญ่หลวงซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตือนในอายะห์หนึ่งซึ่งการเตือนในลักษณะเช่นนั้นอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวถึงสิ่งที่เป็นแม่บทต่างๆของความชั่วอื่นๆอีกมากมายและพระองค์ก็ยังได้บอกให้รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นล้วนแต่เป็นการงานของชัยฏอนและยังเป็นสิ่งที่จะหักเหตัวเราหันเหตัวเรายับยั้งมิให้ตัวเรานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์และยับยั้งตัวเราออกจากการละหมาดอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายอินนามัลคัมรแท้ที่จริงสิ่งที่มึนเมา วันไมเสร็จและการพนันวัลอันซอบและรูปเจวิตก็คือการบูชาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาวันอัซลามและการเสี่ยงทายนั้นริจซุนมินอามัลิชชัยฏอนคือสิ่งสกปรกโสมมซึ่งมันเป็นการงานของชัยฏอนฟัจตานิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูนดังนั้นสู่เจ้าจงออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อที่พวกเจ้าจะได้รับกับความสำเร็จและชัยชนะอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวต่ออีกบอกว่าอินนามายูรีดุชชัยฏอนแท้ที่จริงชัยฏอนนั้น มันจะให้พวกเจ้ายุ่งอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยูกิอะบัยนะกุมุลอาดาวะตะวัลบัฆฎอนั่นก็เพื่อว่ามันต้องการที่จะให้พวกเจ้านั้นเกิดความเป็นศัตรูกันเกิดความเครียดแค้นกันเกลียดชังกันฟิลคัมริวัลมัยซิรในการกินในการดื่มสิ่งที่ทำให้มึนเมาและการพนันวะยซุดดะกุมอันซิกริลลาห์และสิ่งต่างๆเหล่านั้นยังหันเหพวกเจ้าออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอานิสศอลาและมันจะหันเหพวกเจ้าจากการละหมาดฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูนและพวกเจ้าจะหยุดและละเลิกจากสิ่งนั้นกันหรือยังท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่ามันมาตะวะฮุวะมุดมินุคัมรินใครก็ตามที่เขาตายไปในสภาพที่ติดสิ่งที่มึนเมาใครก็ตามที่เขาตายไปในสภาพที่ติดสิ่งที่มึนเมาไม่ว่าจะเป็นสุราไม่ว่าจะเป็นสิ่งเสพติดหรือสารเสพติดต่างๆละกียร็อบบะฮูวะฮุวะกะอาบิดิวะซะนินเขาจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ในสภาพที่เหมือนกับคนที่กราบไหว้บูชาเจวิตท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับโดยเหตุนี้อัลลอฮ์ตะอาลาจึงได้ห้ามพวกเราและได้เตือนพวกเราให้ออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มึนเมาก็ดีหรือเป็นสารเสพติดไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ดีสิ่งต่างๆเหล่านั้นล้วนแต่เป็นการทำลายทรัพย์สินที่ท่านรอซูลบอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเกลียดที่สุดสำหรับคนที่ทำลายทรัพย์สินและยังเป็นสิ่งที่ทำลาย สมองสุขภาพร่างกายของเราทำให้ประสาทหลอนทำลายระบบทางเดินอาหารและทางเดินหายใจของเราทำให้เราเป็นมะเร็งตับตับแข็งมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งตับอ่อนมะเร็งหลอดอาหารรวมไปถึงมะเร็งปอดมีหนำซ้ำยังทำให้หัวใจที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างขึ้นมาให้กับเรานั้นในสภาพที่ดีนั้นเป็นในอยู่ในสภาพที่หัวใจโตและทำงานไม่ปกติเส้นเลือดในสมองแตกและยิ่งไปกว่านั้นมันจะนำพาพวกเราไปสู่การกระทำที่ชั่วช้าอีกมากมายฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับใครก็ตามที่หัวใจของเขายึดผูกมัดยึดติดอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะนำพาพวกเขาไปสู่ความเลวร้ายโดยที่เราไม่สามารถจะคาดคิดมาก่อนได้โดยเหตุนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกไว้ในอีกหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าอิจตานิบุลคัมเราะพวกท่านทั้งหลายจงออกห่างจากสิ่งที่ทำให้มึนเมาฟะอินนะฮามิฟตาฮุกุลลิชัรรินเพราะว่าแท้ที่จริงสิ่งที่ทำให้มึนเมาเหล่านั้นมันคือกุญแจ จะนำพาพวกท่านไปสู่ทุกๆความชั่วร้ายและครั้งหนึ่งท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านเป็นซอฮาบะห์ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงรักที่ท่านรอซูลรักและท่านรอซูลแจ้งข่าวดีว่าจะเป็นชาวสวรรค์และท่านเป็นตัวแทนของตัวแทนของตัวแทนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านเป็นคอลีฟะห์คนที่สามต่อจากท่านอุมัรอิบนุลคอฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุครั้งหนึ่ง ท่านขึ้นอ่านคุตบะห์เตือนบรรดาผู้ศรัทธาในยุคสมัยท่านและท่านก็เตือนให้บรรดาผู้ศรัทธาระวังจากสิ่งที่มึนเมาและอันตรายต่างๆที่จะได้รับหลังจากที่ติดสิ่งต่างๆเหล่านั้นและท่านก็กล่าวบอกว่าอิจตานิบุลคัมรฟะอินนะฮาอุมมุลคบาอิซพวกท่านทั้งหลายจงออกห่างจงระวังสิ่งที่มึนเมาเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันคือแม่ของความชั่วร้าย และท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเพราะแท้ที่จริงมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในยุคสมัยก่อนพวกเจ้าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่รักษาอิบาดะห์เป็นคนที่ปฏิบัติอิบาดะห์อย่างครบถ้วนเป็นคนที่ออกห่างจากสตรีเพราะเขาต้องการที่จะสละตัวเองให้ปฏิบัติอิบาดะห์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์จนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งมีสตรีนางหนึ่งชอบผู้ชายคนนี้ นางจึงวางแผนโดยการส่งเด็กรับใช้คนหนึ่งไปหาผู้ชายคนนี้ แล้วก็บอกว่าให้ผู้ชายคนนี้มาหานางที่บ้านเพราะนางมีธุระที่สำคัญจนกระทั่งว่าผู้ชายคนนั้นเดินทางมาที่บ้านของสตรีคนนั้น ทุกๆห้องที่ผู้ชายคนนั้นเดินผ่านเข้าไปเด็กรับใช้คนนั้นจะล็อกประตูทีละห้องทีละห้องทีละห้องจนกระทั่งว่าผู้ชายคนนั้นที่มีความรู้ที่ปฏิบัติ อิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์จนกระทั่งว่าเขาได้ไปอยู่ลำพังสองต่อสองกับสตรีคนนั้นในขณะที่ข้างๆผู้หญิงคนนั้นมีเด็กน้อยคนหนึ่งนอนอยู่ในเปลและข้างๆเด็กน้อยคนนั้นก็มีสุราอยู่เหล้าอยู่ขวดหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็กล่าวกับผู้ชายคนนั้นบอกว่าเจ้าจงเลือกเอาว่าจะทำสิ่งใดในสามสิ่งนี้จะล่วงละเมิดฉันจะฆ่าเด็กคนนี้หรือจะดื่มสุราผู้ชายคนนั้นมองดูแล้วและคิดว่าสุราเป็นสิ่งที่เบาที่สุดก็เลยเลือกที่จะดื่มสุราพอดื่มสุราไปแล้วก็ขออีกขออีกจนกระทั่งว่าเขาอยู่ในสภาพที่มึนเมา พอเขาอยู่ในสภาพที่มึนเมาเขาก็ล่วงละเมิดสตรีคนนั้นพอเขาล่วงละเมิดสตรีคนนั้นเสร็จเรียบร้อยเขาก็สังหารเด็กท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายพอท่านอุสมานพูดเช่นนี้จบท่านก็พูดขึ้นบอกว่าฟัจตานิบุลคัมรอพวกท่านทั้งหลายจงออกห่างและจงระวังสิ่งที่ทำให้มึนเมาฟะวัลลอฮิและฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าลายัจตามิอุลอีมานุวะอิดมานุลคัมรฟีกัลบิรจุลินฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าจะไม่มีผู้ชายคนใดที่จะไม่มีการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการติดสิ่งที่มึนเมารวมอยู่ในหัวใจของคนคนเดียวเพราะเมื่อใดก็ตามอิลลาเอาชักอะฮัดุฮุมาอัยยุคริจซอฮิบะฮูเว้นเสียแต่ว่าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งนั้นปฏิบัติในสองสิ่งเว้นเสียแต่ว่ามันจะทำให้สิ่งหนึ่งออกไปจากหัวใจของเขาหากว่าเขาติดกับสิ่งที่มึนเมามันจะทำให้อีมานออกไปจากหัวใจของเขาแต่หากว่าเขายึดมั่นและปฏิบัติตามในหลักการอีมานอย่างถ่องแท้และถูกต้องแล้วตัวของเขาจะออกห่างจากสิ่งที่มึนเมาฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายสิ่งที่มึนเมา และสิ่งเสพติดต่างๆนั้นมันคือผลร้ายที่จะทำให้คนติดมันนั้นเกิดผลร้ายกับตัวเขาและยังเป็นผลร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาและสังคมที่เขาใช้ชีวิตอยู่ฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้เตือนพวกเราในหะดีษตอนต้นบอกว่ามิฟตาฮุกุลลิชัยมันคือกุญแจไปสู่ความชั่วทุกประการและท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานจึงได้กล่าวไว้บอกว่าอุมมุลคอบาอิซมันคือแม่ของความชั่วร้ายต่างๆฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายใครก็ตามที่เขาติดกับสิ่งเสพติดติดกับสิ่งที่ทำให้มึนเมาพี่น้องจงจำไว้ว่าคนคนนั้นจะได้รับแต่ความเลวร้ายจะได้รับแต่ความชั่วร้ายโดยที่เขาไม่สามารถที่จะนับได้ว่าความชั่วร้ายมันเกิดขึ้นมากขนาดไหนซึ่งความชั่วร้ายมันได้เกิดขึ้นกับตัวกับเขาเพียงลำพังเท่านั้นมันจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวภรรยาของเขาลูกของเขาพี่น้องของเขาและคนในสังคมจนกระทั่งว่าสังคมนั้นเต็มไปด้วยความเลวร้ายท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายจงรู้ไว้เถิดว่าสิ่งที่มึนเมาและสารเสพติดทุกชนิดนั้นมันเป็นสิ่งที่จะขัดขวางเพื่อให้พวกเราลำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะขัดขวางมันจะเห็นหันเหพวกเราไม่ให้รักษาการละหมาดฉะนั้นพี่น้องสังเกตง่ายๆว่าใครก็ตามที่ยุ่งอยู่กับสิ่งที่มึนเมาและยุ่งอยู่กับสารเสพติดคนเหล่านั้นจะไม่รักษาละหมาดจะไม่มีใครรักษาละหมาดอย่าว่าแต่รักษาการละหมาดที่มัสยิดละหมาดที่บ้านก็จะไม่ละหมาดตรงเวลาจะไม่ปฏิบัติอิบาดะห์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์คนเหล่านั้นจะไม่ใช่คนที่รักอัลกุรอานฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องแปลกใจว่าเพราะอะไรทำไมคนเหล่านั้นไม่รักษาการละหมาดเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอานแล้วอัลเลาะห์บอกแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะหันเหพวกเจ้าจะขัดขวางไม่ให้พวกเจ้ารักษาการละหมาดและสิ่งเสพติดและสิ่งที่มึนเมานั้นมันยังเป็นการเปิดประตูไปสู่การกระทำบาปใหญ่หลายๆประการและไปสู่ความชั่วร้ายและยังเป็นการทำลาย ความละอายในตัวของมนุษย์ในตัวของบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความบริสุทธิ์และยังเป็นการทำลายครอบครัวและสังคมของเราท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยนี้ยุคสมัยที่สิ่งที่มึนเมาและสิ่งที่เสพติดนั้นมันมีแพร่หลายมันมีทุกชุมชนมันมีจนกระทั่งว่าเราไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่กินได้หรือสิ่งที่กินไม่ได้สิ่งนี้มันคือสุราหรือสิ่งอื่นที่กินที่กินได้หรือกินไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ไม่นานมานี้คนบางกลุ่มพยายามทำให้สิ่งที่มันเคย สิ่งที่มันเคยเป็นสารเสพติดเขากลับทำให้สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่อนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราในฐานะที่เป็นบ่าวผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอเราเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจเลยว่าสิ่งนั้นมันขัดต่อหลักการศาสนาบ้างหรือไม่ถ้าพี่น้องจงจำไว้อย่างนะว่าหลักการของศาสนาบทบัญญัติของอัลลอฮ์ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหากว่าเราสังเกตในสังคมเราทุกวันนี้หากว่าเราได้พิจารณาถึงข่าวสารที่มีอยู่ในหน้า โทรทัศน์หรือในอินเทอร์เน็ตในทุกวันนี้เราจะรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้มันมาจากอะไรพี่น้องมันมาจากสิ่งที่มึนเมามันมาจากสารเสพติดพ่อฆ่าลูกพ่อฆ่าแม่พ่อฆ่าคนในครอบครัวลูกฆ่าแม่ฆ่าพ่อพ่อละเมิดต่อลูกสาวตัวเองลูกละเมิดต่อแม่ของตัวเองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมาจากอะไรพี่น้องมันมาจากความเลวร้ายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตือนพวกเราได้ห้ามพวกเราและท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามปรามพวกเราไปก่อนหน้านี้แล้วฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อคนเราจำเป็นจะต้องดูบุตรหลานของเราจะต้องเลี้ยงดูเขาจะต้องเตือนพวกเขาให้ระวังจากความชั่วร้ายเหล่านั้นที่มันมีแพร่หลายอยู่ในสังคมเราฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ มากๆเพราะอะไรครับเพราะคนที่ติดสุราคนที่ติดสิ่งที่มึนเมาคนที่ติดสารเสพติดพวกนี้พวกเขาพยายามที่จะสร้างความเสื่อมเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มสังคมที่เป็นมุสลิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มสังคมของผู้ศรัทธาหากว่าเด็กเล็กๆเขาได้ลิ้มลองเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายมันจะนำพาเด็กคนนั้นไปสู่ความเลวร้ายอีกมากฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราและคุ้มครองลูกหลานของพวกเราและครอบครัวของพวกเราและสังคมของพวกเราให้พ้นจากความเลวร้ายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตือนเอาไว้ในอัลกุรอานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงห้ามพวกเราไว้ตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงเล่าเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งให้พวกเราฟังในอัลกุรอานซึ่งผู้ชายคนนั้นเป็นคนมาจากบันิอิสราเอลเป็นผู้ชายที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ทราบกันว่าเมื่อใดที่เขาขอดุอาดุอาของเขาจะถูกตอบรับนั่นก็เพราะว่าคนคนนี้รู้จักพระนามอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่พระนามหนึ่งซึ่งท่านรอซูลบอกว่าผู้ใดก็ตามที่เขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการเรียกชื่อ อันยิ่งใหญ่ชื่อนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาของคนคนนั้นและผู้ชายคนนั้นก็เป็นที่รู้กันว่าเมื่อเขาขอดุอาดุอาของเขาจะถูกตอบรับจนกระทั่งว่าท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายผู้ชายคนนี้ชื่อว่าบุลอามอิบนุบาอูรอจนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามยกกองทัพไปพร้อมกับบันิอิสราเอลไปเพื่อต้องการที่จะทำการพิชิตบัยตุลมักดิสคือมัสยิดอัลอักซอในปัจจุบันที่เรารู้จักหรือปาเลสไตน์ท่านนบีมูซาไปกับบันิอิสราเอลต้องการที่จะไปพิชิตบัยตุลมักดิสให้กลับมาสู่ภายใต้การปกครองของบรรดาผู้ศรัทธาซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของพวกมุชริกีนไม่ว่าจะเป็นพวกกานาอานียีนพวกอามาลีกแต่พอพวกมุชริกีนทราบข่าวถึงการมาของท่านนบีมูซาและบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาเดินทางไปหา บุลอามอิบนุบาอูรอไปร้องขอให้ผู้ชายคนนี้ที่เป็นบันิอิสราเอลที่มีความรู้เนี่ย ให้เขาขอดุอาสาปแช่งท่านนบีมูซาและบรรดาผู้ศรัทธา ในตอนแรกบุลอามไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามคำร้องขอแต่แล้วพวกเขาขยันขยอหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งบางรายงานบอกว่าเขามอบเงินให้สินบนแก่ผู้ชายคนนั้นและผู้ชายคนนั้นก็ยอมรับเงินจำนวนดังกล่าวทรัพย์สินดังกล่าวแล้วก็ยอมที่จะขอดุอาสาปแช่งท่านนบีมูซาและบรรดาผู้ศรัทธาแต่แล้วอัลลอฮฺตะอาลาทรงทำให้ผู้ชายคนนั้นอยู่ในสภาพที่อัปยศและพระองค์ได้ทรงเอาความรู้และสิ่งและเนียมะห์และสัญญาณที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้แก่เขากลับคืนอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกเล่าไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวัตลุอะลัยฮิมนะบะอัลลซีอาตัยนาฮูอายาตินาอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงเล่าให้พวกเขาฟังถึงเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เราได้ให้สัญญาณต่างๆของเราแก่เขาฟันซาลาคอมินฮาและเขาก็ได้ถอนตัวจากสัญญาณนั้นๆคือไม่ได้ปฏิบัติตามไม่ได้รักษาคำมั่นไม่ได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามฟะอัตบะอะฮุชชัยฏอนโดยการที่สุดท้ายชัยฏอนก็ปฏิบัติตามติดตามคนคนนั้นฟะกานะมินัลกาวีนและสุดท้ายเขากลายเป็นหนึ่งในหมู่ของคนที่หลงผิดวะเราชินาละรอฟะอะนาฮูบิฮาอัลลอฮ์บอกหากว่าเราปรารถนาที่จะยกเกียรติให้แก่เขาเราจะยกเกียรติให้กับคนคนนั้นวะลากินนะฮูอัคลดะอิลัลอารแต่คนคนนั้นเขาปรารถนาอยากที่จะได้รับความตกต่ำไม่ต้องการที่จะได้รับการยกเกียรติแต่อย่างใดวัตตบะฮาวาฮูและเขาก็ปฏิบัติตามอารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำของเขาฟะมะซะลุฮูกะมะซะลิลกัลบิอินตะฮมิลยัลอะลัยฮิยัลฮัดเอาตัตรุกฮุยัลฮัดอัลลอฮ์บอกว่าคนคนนั้นเปรียบเหมือนกับอะไรเปรียบเหมือนกับสุนัข เปรียบเหมือนกับสุนัขเวลาที่เจ้าไล่มันมันก็จะวิ่งในสภาพที่ลิ้นห้อยหรือเจ้าจะปล่อยมันอยู่เฉยๆมันก็จะอยู่ในสภาพที่ลิ้นห้อยซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาเปรียบให้รู้ว่าสภาพของบุลอามอิบินบาอูรอเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากสุนัขตัวหนึ่งซึ่งสุนัขนั้นมันจะอยู่กลางแสงแดดหรือมันจะวิ่งหรือมันจะยืนอยู่กับที่มันก็จะอยู่ในสภาพที่หอบและลิ้นห้อยเหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่เขาพยายามจะอยู่สภาพใดเขาก็จะยังคงละโมบโลภมากกับการแสวงผลประโยชน์ในดุนยานี้โดยไม่สนใจต่อบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายอัลลอฮฺตะอาลาจึงดึงสัญญาณของพระองค์กลับคืนและพระองค์ทรงลงโทษผู้ชายคนนั้นและนี่เป็นอุทาหรณ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตือนพวกเราทุกคนเตือนคนที่มีความรู้เตือนคนที่ได้รับกับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราใช้ความโปรดปรานนั้นที่เราใช้ความรู้ของเราสัญญาณต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้ไปในหนทางที่ไม่ชอบธรรมแล้วแล้วก็ใช้ความรู้ของเราไปในการปกป้องความชั่วไปในการช่วยเหลือความชั่วไปในการบิดเบือนสัจธรรมหรือความเป็นจริงเขาก็ไม่ต่างอะไรกับบุลอามอิบินบาอูรอที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกให้เรารู้ถึงสิ่งที่เขากระทำไว้ในอัลกุรอานขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พวกเราเป็นคนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักและได้รับการปกป้องทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.